ตัวละ80 บาทก็ซื้อโลด
ปื๊ดเบิ่ง
เบิ่ง เลิกคักเลิกแน่ เปลี่ยน
กัดหนหน่วยตา ก็ได้
เปลี่ยนหลุม ต้องเอามันดอก
โอ้ ขุดฮอดปานนี้ ปะโถ
ปะโถ ปะโถ
ปะโถ มาอยู่เนาะ
ฮึบ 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 สามีจักแปดตัวนะใคร ลึกปานนี้
ตัวกับตัวน้อยติดา
ตัวกับตัวน้อย
โอ้ บ่แม่นสิบ่ได้เอาอีหลีติดา
บ่ได้จ้อย
มันโค้งหน้าโค้งหลังละพูน
ไม่เจอข้าหรอกไอ้ผีหน้าโง่ ก้มจกคืออยู่ในคลิปแม่ป้า
คุ้มเอาให้ได้เลยบัดนี้
ใกล้แล้ว ใกล้ฝังเสาได้ละ
โอ้ เสีย นั่น วนคัก วนไปวนมาเสียซ้ำ พูน
โอ้ย พูน ฮอดแล้ว
ปาด
ตัวน้อยๆ หนึ่งวันนี้
เนี่ย เป็นได
ไปเบิ่งตัวใหญ่ส่ำใด สมหูบ่
เออ
วางได้
ถ้าประกอบมันจะปาด เอา ขุดลงไปอยู่ตายยังก็ลึก
ลึกคักลึก
<laughs>